คลิปนี้เรามาดู ตำบล ที่สำคัญของ อำเภอเมืองชัยภูมินะครับเป็นตำบลใหญ่ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้ากิโล ก็เป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าใครผ่านเส้นนี้ประจำก็จะรู้จัก ตำบลนี้ดี มีเซเว่นมีอะไรครบนะครับตำบลนี้ใหญ่ มีสถานีตำรวจด้วย วัดที่สวยงามนะครับเขาคือตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ด้วยความที่เป็นตำบลที่มีแม่น้ำชี ไหลผ่านก็จะทำ อาชีพหลักก็คือ ทำนาครับที่นี่อุดมสมบูรณ์ ของชัยภูมินะครับ เศรษฐกิจดีเพราะข้าวราคาดีนะครับ ตำบลบ้านค่ายนี่ก็ มีตำนานนะครับ นอกจากแม่น้ำชีไหลผ่านให้มีลำคลองต่างๆมากมายนะครับ ที่บ้านค่าย ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเนี่ย ทำนาปรังด้วยนะครับ ด้วยความที่แม่น้ำชีไหลผ่าน แม่น้ำชีก็เกิดจาก ทางอำเภอทางเหนือของชัยภูมินะครับ ก็ไหลผ่านลงมาไปลง ที่ บนนะครับ ลงแม่น้ำโขง เพราะฉะนั้นตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองชัยภูมิก็ เป็นเขตที่โตต่อเนื่องจาก อำเภอเมืองชัยภูมิที่นี่จะสังเกตว่า มีลำคลอง ตลอดครับประมาณสักโลสองกิโลก็จะเจอ ห้วยเจอสะพาน นั่นหมายความว่า น้ำ มีความอุดมสมบูรณ์มาก นี่ครับ ทำนาปรังกันนี่ บรรยากาศเหมือนแถวอยุธยาหรืออ่างทอง หรือสุพรรณบุรีที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ทำนาปรัง นี่ครับลำคลอง ไม่เกินกิโลจะเจอลำคลองไหลตลอด เป็นสาขาของแม่น้ำชีนะครับ ดังนั้นอำเภอตำบลบ้านค่ายเนี่ย ก็ชื่ออยู่แล้วเป็นค่าย ป้องกันเมืองของชัยภูมินะครับ นี่ก็ลำคลองอีกเช่นเดิมเป็นสะพาน นี่ครับ เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์มากของชัยภูมิ เพราะเป็นแหล่งรับน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ และจากหลายจุดผ่านแม่น้ำชี ทำให้ตำบลบ้านค่ายเนี่ย มีชุมชนที่พัฒนาเติบโตจากการเกษตร นะครับบางคนผ่านมาเอ๊ะ นึกว่าเป็นอำเภอไม่ใช่นะครับ เป็นตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองจังหวัด ชัยภูมิ สำหรับตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิ ก็เอามาแนะนำเพียงแค่นี้เผื่อ ท่านขับรถผ่านไปผ่านมาขึ้น ชัยภูมิเส้นสองศูนย์หนึ่งก็จะเห็น ตำบลนี้นะครับ